โอ้โหปลาโดดเลยครับ โอ้โหโดดเลยครับ โอ้โหปลาโดดเลย
โอ้โห สองตัวสามตัวนะครับ แต่ปูทำไมเยอะจังเลย ทั้งปูทั้งหอยนะครับ
สวัสดีครับผมโหลชาแนลนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีดักปลานะครับ
โอเคครับผมวันนี้ก็ตอนเย็นนะครับ แล้วก็จะมาใส่อีกรอบหนึ่ง แต่อันนี้คือว่าเป็นที่ใส่กบนะครับ ที่ดักกบว่าง่ายๆเลย แต่ว่าทางมันเล็ก เหมาะ ที่ว่าลงร่องพอดีครับ แล้วดูปลาทางนั้นนะครับ ดูปลางั้นแบบน้ำกำลังแห้งนะครับผม น้ำกำลังแห้งแล้วคราวนี้ก็ปลาก็จะลงนะครับ ลงก็เราก็ ใส่ปากสวนขึ้นไปนะครับ โอเคเรามาใส่กันเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ ยากอะไรมากมายนะครับผม งบน้อยครับงบน้อย ที่พอดี พอดีกับร่องมันพอดีครับผม โอเคครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็อาหาหญ้ามาคุมนะครับ
ไม่ให้ปลามันเห็นครับผู้ชม
ดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็ต้องดูนะครับท่านผู้ชม
<laughs> โอเคครับผมก็ที่เหลือก็รอเช้าอย่างเดียวครับผมที่เหลือก็รอเช้าเลย ยามเช้าทีเดียวครับผมโอเคครับหลังจากเมื่อวานนี้นะครับโอเคคือว่าผมมาใส่ไว้ตอนเย็นนะเดี๋ยวผมจะลองมายามดูว่าจะมีหรือเปล่านะแต่ปลามีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ สงสัยจะมีแต่หอยแล้วครับ โอ้โหหอยเพียบ มีแต่หอยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปยามอีกหลังนึง โอเคหลังนี้ก็ฟาวไปหน่อยครับผม
ได้ปูกับหอยครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกหลังนึงนะครับ
แล้วก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับผม ตอนเย็นค่อยว่ากันรอน้ำลงนะครับ โอเครอบนี้ได้แต่หอยกับปูนะ เดี๋ยวไปดูอีกหลังหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังที่สองนะครับ โอ้โห สองตัวสามตัวนะครับ แต่ปูทำไมเยอะจังเลย ทั้งปูทั้งหอยนะครับ โอเค วันนี้เอาแค่นี้พอ ดักไว้ตอนเย็นมาดูใหม่นะครับผม
เช้านี้ ได้ปูได้หอยนะครับท่านผู้ชม
ใส่วันนี้ ไม่ถึงเป้านะครับ
นี่นะครับวิธีการวาง
แต่หอยเยอะมากเลยนะหอย โอ้โห โอเคครับวันนี้เราก็ได้แค่นี้พอได้กินก็โอเคครับผม
เดี๋ยวเราจะดูกันนะโอ้โหปลาโดดแล้วครับ
เนี่ยเฮ้ย
โอ้โหปลาโดดแล้วครับ
อืม
โอ้โหโดดเลยครับ
เนี่ย
โอ้ปลาโดดเลย
ปล่อย ปล่อยก่อน
โอ้ปลาโดดออก
แต่ปลาไม่มี กบอะไรนะกบ ตัวใหญ่เชียว
เดี๋ยวค่อยดู ปล่อย ปล่อยก่อน เพราะว่า ไม่โดนละหนึ่ง ไม่โดนปลาช่อน
โดนเงินเข้านี่แล้ว
พี่หนึ่งนะครับใช้แห ลากเอานะครับ ส่วนพี่อีกคนก็พี่เตี้ยนะครับ
เตี้ยเตี้ย
โอ้โหปลาโดดมาเลย โอ้โหนี่ครับเห็นไหมครับ ปลาเยอะครับ โอ้โหปลาโดดขึ้นมาเลย
ไง
พี่
สุดแค่นี้แล้ว
เตี้ยครับปลาโดดขึ้นมาบนนี้แล้วข้างหลังพี่เนี่ยมีตั้งหลายตัวอยู่
ได้รู้ มันโดดข้ามเลยอ่ะ
ครับ
โอ้อยู่ในเกงก็มี
โหปลาเต็มเลยอะปลาอยู่ในท่อ
เหยียบสวิงน้อง
โอ้โหปลาช่อนครับ
นี่ไง
โอ้โห
ไอ้พี่เตี้ยถอยไป ถอย
สุดยอดเลย
นี่ออกมาได้
พี่อยู่ตรงนี้ก็มีตะกี้มันโดดมาตรงนี้
ใช่มันนั่นอยู่ นี่ไง
โอ้ ดูกันครับท่านผู้ชมโอ้โหปลาเต็มเลย
มันมี
ปลาสลิดช่อนตัวหนึ่ง
โอ้ปลาช่อนตัวนึงครับนี่
โอเคจับไว้
เรียน ไออับดี
เอาที่
พี่ครับชูปลาให้ดูหน่อยพี่
โอ้ปลาโดดปลาโดดตัวเนี้ย
ชูปลาช่อนให้ดูหน่อยพี่นี่นะครับพี่หนึ่งครับจับได้ปลาช่อนแล้วครับทุกคน
อยากไปเลยเล็ก
นี่ครับปลา เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชม
ได้พอกินก็เอาแล้วครับ
วิ่งสวนกลับก็มีนะ
นี่
นี่สวนจับ
นี่ครับ
โชว์ปลาหน่อยครับน้องโชว์ปลาหน่อยครับนี่ จับปลาได้แล้วครับน้องอาร์ตี้นะครับ
เน่งใส่ปลาไว้ตรงไหนอะ
ไม่หมดแค่นี้นะ
เดี๋ยวเอาอาร์ตี้วิ่งไปเอาถุงปุ๋ยมาไป
โอเคโอเค
โอเคนะ
จับเลย
โอเคครับผม
นี่ไง
นี่นะครับพี่หนึ่งนะครับ พามาจับปลาครับท่านผู้ชม
ครับว่างๆครับ หลังเลิกงาน โอเคครับผม
เอาไว้คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปจับปลากันนะครับ
เจียวปลา ขาวๆนะ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ EP นี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามได้คลิปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ